สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องหนูดีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหนูดีนะคะ จะมากินเห็ดเข็มทองต้มกับน้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีหมูสับด้วยนะคะนี่ น่ากินมากเลย มาชิมคำแรกกันดีกว่า คำแรกจะเป็นหมูนะคะ อร่อยแซ่บค่ะ จ้วงไปอีกคำ อร่อย ฟิน นี่ค่ะเห็ดเข็มทอง ไข่ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อ่ะไข่ไปอีกคำคำโตๆค่ะเอา คลุกไปอีกทีให้มัน แบบน้ำจิ้มสุกี้เข้าเนื้อนะคะ ก็งาบ นี่ค่ะ เผ็ดมากทุกคน กินน้ำก่อน กินแบบไม่พูดนะคะ เพราะมันอร่อยหยุดปากไม่ได้จริงๆค่ะ เผ็ดก็กินน้ำค่ะทุกคน หมูกับน้ำจิ้มนะคะนี่ น้ำจิ้มตักมาด้วย ไข่เข็มทองนะคะ เผ็ด มาก เห็ดเข็มทองอีกคำนะคะ แม่คะ พรุ่งนี้ทำอีกนะคะ อร่อย ไม่สนใจออกกล้องคะ นี่ไข่ กากหมู โรงเรียนใครปิดเทอมกันบ้างแล้วคะ เอ้ยไม่ใช่ โรงเรียนใคร ใส่ชุดไทยกันบ้างนะคะ โรงเรียน น้องหนูดีใส่อาทิตย์หน้านะคะทุกคน ขออนุญาตสปอยคลิปค่ะ คือ วันอาทิตย์นี้นะคะ น้องหนูดีจะไป ร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนน้องหนูดีนะคะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้รับชมกันนะคะทุกคน วันอาทิตย์นี้นะทุกคน รอดูกันได้เลยนะคะ เผลอๆไม่แน่อาจจะลงวันจันทร์นะคะทุกคน หรือไม่ก็ลงวันอาทิตย์ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ หมูกับเห็ดเข็มทองติดมานิดนึงนะคะ
แล้วหนูดีบอกเพื่อนๆแล้วยังคะว่าใส่ชุดไทยเพราะอะไร ทำไมถึงจะต้องใส่ชุดไทย
ไม่รู้
เอา
เพราะอะไรคะ
ก็ที่ลพบุรีมีจัดงาน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชไงคะ
ใช่ค่ะ
เลยต้องใส่ชุดไทยทั่วเมืองค่ะ ทั่วจังหวัดค่ะ
แต่ว่า แล้วแต่แต่ละโรงเรียนใช่ไหมคะว่าจะใส่วันไหน อ๋อ ส่วนโรงเรียนของน้องหนูดีคะใส่อาทิตย์หน้าค่ะทุกคน โรงเรียนทุกคนใส่ชุดไทยกี่วันคะโรงเรียนน้องหนูดีใส่4วันค่ะทุกคน ก็คือ 13 14 15 16 13 14 15 16 ค่ะ วันที่17หยุดขับไปเพราะว่า จำไม่ได้ <laughs> มันมีใบแจ้งมาแล้วค่ะว่าวันที่17หยุดเพราะอะไรแต่ว่าน้องหนูดีจำไม่ได้นะคะทุกคน จะหมดแล้วค่ะ แต่มันเริ่มอิ่มๆแล้วทุกคน งั้นก็น้องหนูดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องหนูดีกับแม่กันด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ